สวัสดีค่ะ หนูแหม่มสุริวิภาค่ะ เคยไหมปัญหาของการกินปลาเอาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ทุกคนต้องมีปัญหานี้ต้องเคยเจอเหมือนกันนั่นก็คือก้างปลาติดคอ วิธีการโอ้โหเทคนิคเยอะมากโบราณโบราณเชื่อโบราณแล้วบานบุรีไม่สำเร็จค่ะคุณขาสุดท้ายไปจบที่โรงพยาบาล คุณหมอบอกอ้าปากจ้ะแล้วก็ส่องไฟแล้วก็คีบออกมา อันนั้นสำเร็จไม่เข็ดค่ะจำฝังใจไว้เฉยๆแต่เราก็ต้องชอบกินอะไรที่มันแซ่บๆนึกออกปะโดยเฉพาะอาหารทางภาคใต้นวมจะชอบมากอาหารใต้จะแซ่บถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องแต่พอเราจะกินแกงเหลืองแกงใต้แกงไตปลามันก็ยังมีปลาเป็นส่วนประกอบนึกออกป่ะเราก็ยังแบบต้องต้องหลบหลีกไอเราก็อ่ะหนีไปกินอันที่ไม่ใช่ปลาไหมอย่างคั่วคั่วกลิ้งอาจจะเป็นคั่วกลิ้งไก่กลิ้งหมูกลิ้งเนื้ออะไรก็แล้วแต่สำหรับสองหนุ่มต้องทำออกมาได้ดีแล้วแล้วก้างกระดูกเปื่อยไปเลยอย่างนั้นถึงจะกินได้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวิร์คพอยท์ ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน กำลังจะดูว่าพี่วิ่งตามผมทันไหม
ทันนี่ครับแข็งแรงอยู่
โอ้พี่แข็งแรงอยู่แล้ว
ก็คุณผู้ชมว่านไงจะได้ดูพวกเราอย่างมีความสุขเพราะเราแข็งแรงอาหารก็ดีโอ้โห
ครับ อือหือ อืมเพราะเพื่อที่จะมาพิชิตฝันครับ
นี่ไงคุณผู้ชมมาตามดูนะครับว่าวันนี้เชฟจะพิชิตฝันดาราของเราได้หรือไม่เอาใจช่วยเชฟผมด้วยครับ เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ วันนี้ผมว่าผมว่าวันนี้เชฟอาจจะต้องแบบเหนื่อยหนักหน่อย
พี่พาใครมา
เพราะว่าวันนี้ผมพาพิธีกรสาวสวย
อือหือ อือหือ
ประจำอยู่กับช่อง Workpoint ของเราเลยนี่แหละ
อยากรู้แล้วครับ
งั้นก็ไปดูครับ ดูเนี่ยนะปุ๊บ
โอเค <laughs> นี่จะเหมือนใครไม่เหมือนใคร มีจานเดียวในโลกค่ะ
อ่า
อ่าฮ่าพี่หนูแหม่ม
เห็นไหม
โอ้โหรู้จักดีเลยครับ
สวยขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้สวยมาก
นะผมว่าใครที่เป็นคนที่ชอบสายพิธีกรเนี่ย
ครับ ครับ
นี่พี่หนูแหม่มเนี่ย
อือหือครับ
ตัวจริงเลยโหลูกล่อลูกชนเยอะ
โอ้โหไม่รู้ว่าวันนี้อาหารจะยากแค่ไหน
นะ นั่นไงอ่ะงั้นก็ไปดูครับว่าวันนี้พี่หนูแหม่มมาเยือนครัว The Big Kitchen มาดูว่าโต๊ะหนูแหม่มกับเคาน์เตอร์ The Big Kitchen อะไรมันจะมันกว่ากันพบกับเธอเลยครับพี่หนูแหม่มเชิญเลยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่หนูแหม่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มาที่เรื่องของพี่นะวันนี้มาถึงกล้าท้าทายเชฟเอียนของผม
ค่ะ
อืม
เลย
ค่ะ คือหนูแบบมีปัญหาเรื่องปลาด้วยปลา
ครับ
มีมีประสบการณ์ในการก้างติดคอ คงเห็นแล้วเนาะก้างติดคอ
นั่นไงเยอะจังเลย อ่า
ใช่
ทุกคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้เช่นเดียวกัน
ผมก็เจอตลอดเลยครับอืม
อ่า
แต่ถามว่าเข็ดไหม ไม่เข็ด
อ่า
ไม่แค่
อ่า
แต่วันนี้อยากให้ท้าเชฟเอียนเลยนะคะ
อ่า
ขอปฏิวัติคั่วกลิ้ง
อ่า
อืม
ที่ทำให้คนใต้งงไปเลยดีกว่า
อืม
อ่า
กลายเป็นคั่วกลิ้งที่แบบมาในโฉมใหม่
อ่า
จานเดียวในโลกเลยค่ะเชฟเอียน
โอ้โ
โอ้
คะ
ห
โยนข้อที่หนึ่งเลยนะ
อืม
ปฏิวัติคั่วกลิ้งเชฟ
โอ้ปฏิวัติคั่วกลิ้งเป็นจานเดียวในโลกให้คนใต้งง
ให้คนใต้งงไปเลย
อ่า
อ่าด้วยถ้าผมลงใต้นี่ถ้าคนใต้ไม่งงนี่ผมเง่อเลย
ค่ะ มันจะเงิบเลยใช่ไหมคะโอ้โ
โอ้โหนี่ปวด
อ่
ห
ปวดหัวเลยอ่ะ
า นั่นน่ะสิ
อืมดี
นั่นน่ะสิอ่า
อีกอันนึงนะคะอยากให้พิชิตความกลัวด้วยขอเทคนิคนะคะสำหรับคั่วกลิ้งปลา
มากเลย อืม
อ่
ครับ
ที่ไม่ต้องกลัวและกังวลเรื่องก้าง
า อ่า
โอ้โห อันนี้ผมทำได้เดี๋ยวอันนี้ผมคิดว่าผมสามารถที่จะพลิกแพลงตัวนี้ได้แล้วก็เรื่องปลาเนี่ยผมชำนาญอยู่แล้ว
อ่า เฮ้ยงั้นแสดงว่าเดี๋ยวจะทำออกมาเนี่ยคุณ
คนชอบ
ครับ
ผู้ชมทางบ้านก็จะเห็นเทคนิคนี้ในการหลีกเลี่ยงก้างได้
ใช่
ก้างได้
ว้าวโอ้
ใช่ค่ะไม่แน่อาจจะเป็นเทคนิคสำหรับอีกหลายๆร้านหลายๆครัวเอาไปใช้ก็ได้
อ่า นั่นไงอ่
อื
ใช่
ม
าสองข้อแล้ว
สองข้อแล้วอีกอันหนึ่งได้ไหมคะเป็น
อ่า โอ
นะโอ้โห้
แถมเป็นแถม
แถมอ่า
ขอให้เสิร์ฟแบบสำรับอาหารใต้สไตล์
โอ้โห
The Big Kitchen
อือหือสำหรับใต้ด้วย
เอาแบบไม่อายใคร อืม
เฮ้ย
สไตล์ The Big Kitchen เลยนะเชฟ
อ่าฮะได้
เอาชื่อเสียงรายการมาแขวนเลยนะเชฟ
อันนี้ผมเนี่ยบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะเอามาแบบ สำรับใต้เลยครับนี
โอ้
อื
่จัดให้
ม
ผมต้องฝากรายการไว้กับเชฟเลยนะเชฟอย่าให้เสียหน้าพี่หนูแหม่มนะอ่
อ่าอ่าฮะ ไม่ไม่ได้
อืม
า
เลยโอ้โห
อืม
อ่า
นี่แขกกิติมศักดิ์
อ่า
แขกกิติมศักดิ์
เป็นเกียรติ
นี่
ไม่ได้
มากค่ะ
ไง
เลยครับ
เอาละสิ งานนี้พี่แซคถึงกับต้องออกตัวฝากชื่อเสียงของรายการไว้กับเชฟเอียนเลยทีเดียว เพราะแต่ละโจทย์ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะไหนจะต้องปฏิวัติคั่วกลิ้งโฉมใหม่ จนคนใต้งง และมีจานเดียวในโลกแล้ว ก็ยังต้องพิชิตความกลัวให้คนขยาดก้างปลา ที่เคยติดคออย่างพี่หนูแหม่มให้ไร้กังวลอย่างสิ้นเชิงอีก และสุดท้ายก็ยังจะต้องยกเสิร์ฟแบบสำรับอาหารใต้ที่ต้องไม่อายใครด้วย แค่ฟังโจทย์ก็หนักใจแทนเชฟเอียนทีเดียวว่าจะทำอย่างไร ฉะนั้นพักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาลุ้นทั้งหมดพร้อมกันนะครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
และตอนนี้เชฟเอียนก็พร้อมที่จะลงครัวแล้ว โดยมีพี่แซคเป็นผู้ช่วยเชฟเพื่อแก้โจทย์พิชิตฝันคั่วกลิ้งปลาให้กับพี่หนูแหม่มพร้อมกับโจทย์ต่างๆ ที่ตั้งใจมาท้าทายทั้งคู่ ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ปฏิวัติคั่วกลิ้งที่ทำให้คนใต้ต้องงง กลายเป็นคั่วกลิ้งโฉมใหม่จานเดียวในโลก ข้อที่สอง อยากให้พิชิตความกลัวโดยการขอเทคนิคสำหรับคั่วกลิ้งปลาที่ไม่ต้องกังวลเรื่องก้างไปตลอดกาล ข้อที่สาม ขอให้ยกเสิร์ฟแบบสำรับอาหารใต้สไตล์ The Big Kitchen อย่างอลังการที่ไม่อายใคร และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมด ซึ่งอยากจะให้คุณผู้ชมจับตาดูว่าคั่วกลิ้งจานนี้จะเหมือนหรือจะแตกต่างและแหวกกว่าที่คุณผู้ชมเคยเห็นเคยกินมาอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
เราเห็นปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
ครับอันนี้ก็จะ
อืม
ต้อง
ปลาอะไรคะเชฟคะ
อันนี้เป็นปลาเก๋าครับ
ปลาเก๋า
อย่างแรกเลยก็อยากจะให้พี่หนุ่มแหม่มนี่สบายใจเกี่ยวกับเรื่อง
สบายใจ
เกี่ยวกับเรื่องว่ามัน
<laughs> ก้างใช่ไหมคะ
มันไม่มีก้างจริงๆนะเดี๋ยวผมก็จะแล่เขาออกมา
ไม่มีก้างจริงๆนะ
เราก็จะต้องการที่จะเอาก้างออก ตัวนี้เขาเรียกว่าพินโบนที่แหม่มลองเอามือ
ค่ะ อ่านี่นี่นี่อันนี้แหละแหม
เห็นไหมครับ นี่อ่า มีสองวิธีครับหนึ่งเราใช้แหนบนะครับ
แหนบ อืม
มันเรามีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะเอามีดเนี่ยกรีดแต่งนะครับตัดออกเพื่อไม่ให้แบบโดนก้างที่แหม่มจับอีกทีนึงครับผม
ค่ะ โอ้โอ้โหเนียนกริบเลยอ่ะ
ครับ ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่แหม่มสบายใจนะครับ
ค่ะ สบายใจค่ะ
ครับผมพี่แซคครับขอแป้งทอดกรอบครับ
แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ
นี่
นะครับวันนี้เราก็จะมาทอดกรอบ
การเอาเหล็กมาตรึงไว้นะเราก็ได้
จัดทรงค่ะจัดทรงไว้โอ
อ่า
ครับผมผมจะเอาฝั่งด้านหัวนี่ลงก่อนนะครับจับมันก็เป็นทรงนิดนึงนี่ช่วงระหว่างที่เรารอ
้ รอ
นะครับตัวที่ปลาทอดอยู่นะครับทอดกรอบอยู่เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปครับผมก็จะทำไส้นะครับที่จะเอามาโปะตัวปลาเก๋าของเรา
ค่ะ ค่ะ
ผมเตรียมมามันหมูเล็กน้อยนะครับเพื่อต้องการที่จะเป็นตัวที่แบบว่าให้เขาประสานกัน
ตัวประสานกันใช่ค่ะมัน
ครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับช้อนโต๊ะเดียว
มันจะได้ไม่แห้งเกินไป
ใช่ครับผมอันที่สองก็จะเป็นเนื้อกุ้งนะครับ
นะคะ ค่ะ
ผมมีพริกแกงใต้นะครับเป็นพริกแกงคั่วกลิ้ง
อ่ามาแล้วค่ะคุณแซคมาแล้วค่ะ
อ๋อมาแล้ว
แล้วก็มีน้ำปลาเล็กน้อยนะครับกระเทียม หลังจากนั้นปั่นนะครับ ผมก็จะนำตัวที่เป็นมูสปั่นนะครับมีพริกแกงคั่วกลิ้งนะครับเพื่อไม่ให้กลิ่นอายมันหายไปไหนนะ
อืม ค่ะ
อ่า
ครับ น้ำมันเล็กน้อยครับ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปวยเล้งนะครับ แล้วก็กระเทียมเล็กน้อยนะครับ
กำลังแตกต่างจากคั่วกลิ้งแล้วนะคะคุณแซค
อ่า
นี่เลยอู้หอม
ขอซอสปรุงรสฉลากเหลืองครับ
เชิญครับ
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับสำหรับซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีเลยครับสะอาดถูกหลักอนามัยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นผัดทอดต้มย่างนึ่งจิ้มและเชฟเอียนนำมาเติมความเค็มกลมกล่อมให้กับปวยเล้งที่กำลังผัดอยู่เนี่ยครับ
โอ้ยเหลือง
เราก็มาเริ่มกันต่อด้วยที่ปลาของเรา
หอมมากเลย อ่า
นะฮะเราก็จะใช้
ที่เราปั่นไว้เมื่อกี้เนื้อกุ้ง
ครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะมีผักที่ผัดไว้ครับผมก็จะให้แบบว่ามี
ที่เราผัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
จริงๆแล้วเป็นสีสันที่สวยงาม
อื ม
นะฮะ อือหือ
นึกถึงรสชาติเลยค่ะ
ครับ
นึกแบบนึกถึงความอร่อยรอเลยมันจะ
อืม
ฉ่ำๆนะ
แต่จริงๆแล้ว เดี๋ยวมี
อ่า
เราจะทำเป็นตัวคั่วกลิ้งอีกอันหนึ่งที่จะเอามาเสิร์ฟคู่กันแบบอัน
อ๋
โอ้ยังไม่
นี้ครับ
อ
ได้จบแค่นี
นี่ครับ
อ่า
้
เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเราก็นี่เลยครับ ดูนะครับปุ๊บ
โอเค
อ๋อ
ผมก็บั้งเขาหน่อยนึงนะครับหลัง
ค่ะ
เพื่ออะไรครับ
จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อต้องการที่จะให้เขาแบบว่าสุกเร็วขึ้นนิดนึงครับพี่แซคครับผม
อ๋อ
แบบเปิดเขานิดนึงแค่นี้เท่านั้น
ค่ะ
อ่า
เรามานึ่งปลากันต่อ
โดนของต่อ
ใส่ลงไป นึ่งนะครับอันนี้จะอาจจะใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ
ตั้งจานได้เลย ครับผม
หลังจากนั้นปิดฝารอสิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีก็ไม่ถือว่านาน
ครับผม ตื่นเต้นค่ะ
ก้างปลาของเรานี่
อ่า
ตื่นเต้น
ได้แล้วนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เอาปลาที่ทอด
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำ คั่วกลิ้งนะครับ
อ่า
น้ำมันเล็กน้อยครับ เราก็จะใส่พริกแกง คั่วกลิ้งลงไปครับ ใบมะกรูดซอย ผมใส่น้ำตาลเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับมีน้ำปลา
น้ำปลา
มันปฏิวัติหรือยังเนี่ย
นี่ครับปฏิวัติครับผมใส่กะทิเข้าไปด้วย
ฮะ
กำลังจะถามเลยค่ะว่าจริงๆแล้วโดยทั่วไป
ครับ
คั่วกลิ้งแท้ๆต้องมีกะทิไหมคะ
ครับ ไม่มีครับผมคือมันก็จะเป็นแบบแห้งๆอ่า
อ่า
อ่า
แต่วันนี้เรามาปฏิวัติครับ
ค่ะ
โดยการที่ใส่กะทิเข้าไปเพื่อต้องการที่จะให้เขาคลุกคลิกครับพี่แหม่ม
โอ้
โดยที่แบบไม่ให้รู้สึกว่า กลบคั่วกลิ้งของเราครับ ตอนนี้ปลาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว้าว
พร้อมประกอบร่างครับผม
พร้อมประกอบร่าง เชฟอย่าลืมนะเอาชื่อเสียงรายการมาเป็นเดิมพันนะเชฟนะพี่หนูแหม่มอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยเราสองคนพี่
โอ้โห ได้เวลาประกอบร่างแล้วหรือนี่ ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมที่เป็นคนใต้ก็คงจะงงว่าคั่วกลิ้งอะไรกันนี่ เพราะไหนจะมีโครงปลาเก๋าชุบแป้งทอดกรอบ มีเนื้อปลาเก๋าไร้ก้างที่เคลือบมาด้วยไส้กุ้ง รสชาติคั่วกลิ้งผสมผักปวยเล้ง และก็ยังจะมีพริกแกงคั่วกลิ้งแบบน้ำขลุกขลิก แถมยังผสมกะทิอย่างที่ไม่มีใครเคยทำมาให้เรางงยิ่งขึ้นไปอีก ที่สำคัญยังมีโจทย์ที่เหลือของการยกเสิร์ฟแบบสำรับอาหารใต้สไตล์ The Big Kitchen รออยู่อีก ฉะนั้นมาลุ้นกันว่าเชฟเอียนจะเอาชื่อเสียงของรายการมาทิ้งในวันนี้หรือไม่ พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้ามาในครัวอีกครั้งที่ตอนนี้ทุกๆองค์ประกอบก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นส่วนของโครงปลาเก๋าทอดกรอบ ส่วนของเนื้อปลาเก๋าไร้ก้างที่เคลือบมูสกุ้งรสชาติคั่วกลิ้ง พร้อมผักปวยเล้งผัดกระเทียม และส่วนสุดท้ายกับน้ำแกงคั่วกลิ้งแบบขลุกขลิกที่ผสมกะทิอย่างที่ไม่มีใครเคยทำซึ่งทั้งหมดจะถูกประกอบร่างไปเป็นสำรับอาหารใต้ที่ไม่อายใครในโจทย์ข้อสุดท้ายอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
โอ้ ว้าวมันฟูมากเลยค่ะเนื้อปลา
ใช่ครับผม นี่เลยครับ ของ
แท้แด
เออเออ
ต้องอย่างนี้
เชฟ
สำรับ
อ่า
เดียวในโลก
อ่า
ฮ่าฮ่า
ฉบับ The Big Kitchen
ว้าว
ใช่ครับผมใช่ครับ ไข่ต้มยางมะตูม
โอ้มีไข่ต้มใส่ด้วยอ่ะ
ครับหลังจากนั้นเราก็จะมา
แต่งจานเลยนะคะ
ครับผมหนังเขาแบบว่าสดมากโอ้โห
โอ้
perfect
ว้าว
อิจฉาพี่หนูแหม่มเลย
เผือก
อิจฉาไหมคะ
เนี่ยพอเห็นอย่างเงี้ยอ่า
นี่
ตามด้วยซอสคั่วกลิ้งครับ
อ่ากลิ่นก็ใช่อ่ะ ละ
แท้แด
อืมโห
อู้หู
ยิ่งมาวางในกระจาดอีก
สุดยอดสุดยอด
อ๋อ
นี่จะเหมือนใครไม่เหมือนใคร
จานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่หนุ่มแหม่มนะครับแล้วทางรายการ
ค่ะ
The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่าปลาเก๋าผิวไหวในแดนสตอ
และนี่ก็คือเมนูปลาเก๋าผิวไหวในแดนสตอ ที่เชฟเอียน create ออกมาในรูปแบบคั่วกลิ้งปลาในโฉมใหม่ โดยที่เนื้อปลาเก๋าถูกแล่ให้ไร้ก้าง นึ่งสุกกำลังดี เคลือบมาด้วยมูสกุ้ง รสชาติพริกแกงคั่วกลิ้ง ตัดกับรสชาติผักปวยเล้งผัดกระเทียม และวางชิ้นปลาอยู่บนน้ำแกงคั่วกลิ้งผสมกะทิที่ให้ความ creamy ที่ไม่มีใครเคยทำ ตกแต่งมาพร้อมกับโครงปลาเก๋าทอดกรอบ เสิร์ฟเคียงมาด้วยผักต่างๆ ไข่ต้มและข้าวสวย ยกเสิร์ฟมาในชุดสำรับอาหารใต้อย่างมีดีไซน์ ซึ่งหน้าตาและรสชาติจะสามารถพิชิตฝันพี่หนูแหม่มได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
เมนูตรงหน้าปลาเก๋าพลิ้วไหวในดินแดนสตอ
แหมชื่อนี่ก็แบบอลังการมากเลยอ่ะอือฮึ
นะงั้นเชฟผมว่าเชิญพี่หนูแหม่มนะอ่า
ลุยเลยไหมครับดีเลยครับ
ลุยเลยไหมคะ
อื
อืม
ม ดูคำนี้ โอ้โห
มีข้าวด้วยนะคะซอสนี่ต้องมีนะคะซอสต้องได้
อ่า จ้า พี่หนูแหม่ม ไหนบอกสิได้ชิมไปแล้วเนี่ยเป็นไงครับ
ขออธิบายถึงพริกไทยก่อนได้ไหม
อ่า
ตอนนี้ขนมันลุกสู้ไปหมดเลยอะแต่ความลุกสู้อะมันซ่ามันเขาเรียกเผ็ดร้อน
อ่า อ่า
อืม
มันครบความฉ่ำของปลาซึ่งหนูแบบกังวลใจมากเนื่องจากว่าเอาปลามานึ่ง
ว่า ไปนึ่งอ่า
อ่า
ใช่
ครับ
ในใจมันจะเหมือนประสบการณ์ที่เราเคยกินมาไหม
อ่า
บางคนนึ่งนอกจากก้างแล้วเนี่ยการนึ่งปลามันจะคาว
ครับ
อ่าครับ
ครับ
แต่เราก็รู้สึกว่าถ้าฉันจะต้องชิมเนี่ยมันจะเจอรสชาติอะไรบ้างมันก็เดาเดา
อ่า
ครับ
ไปต่างๆนานาตอนนี้คือ ความฉ่ำของปลาความไม่คาวแล้วเลยแล้วก็ความ ที่มันมีความนุ่มๆอยู่ข้างในที่เราทำไส้
อ่
อ่า
บวกกับผักปวยเล้งที่มันอยู่ในนั้นน่ะ
า
อ่า
อืม
มันอร่อยเอาซอสมาใส่นะ ความฉ่ำไม่หายไปไหนมันสุดยอดมากเลยอ่ะ
อ๋อ อ่ายังไงพี่หนูแหม่มมาด้วยโจทย์พิชิตฝันอยู่แล้วสามข้อ
อ่า
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งพี่หนูแหม่มขอมาว่าท้าให้เชฟเอียนปฏิวัติคั่วกลิ้งให้คนใต้งง
อืม
อืม
ข้อนี้เป็นไงครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านแล้ว
ผ่านค่ะเชฟเอียนขา
มันน่างงยังไง
อืม
แค่แค่ยกมาในรสชาติของคั่วกลิ้งอะค่ะ
อืม
อ่า
นวลบอกเลยว่าความเผ็ดร้อนเมื่อกี้หัวลุกอะ
อ่า
อ่า
คือมันปฏิเสธไม่ได้
ความกะทิที่ใส่ไปมันช่วยอะไรไหม
ครับ
หนูมันแปลกใจมากเลยกลับไม่รู้สึก
อ่
กลับไม่รู้
อืม
า
สึกความกะทิมันกลับมีความนัวเนาะ
ครับใช่
อ่า
มันนัวเพิ่มขึ้นน่ะ
ครับ อืม
นี่ไงผมว่าถ้าเป็นคนใต้จ้องละเชฟ
ไม่ใช่
ใส่กะทิลงไปยังไง
<laughs>
แล้วแล้วมันจะเป็นยังไง
อ่า ฉันไม่เคยทำแบบนี้อย่างเงี้ยมันจะยังไงมันนัวจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋ามันนัว
อ่าแล้วมันเป็นยังไงแต่ปรากฏว่า อ่า
อืม
มาก
งั้นไปที่ข้อที่สองครับข้อที่สองคือพิชิตความกลัวของพี่หนูแหม่ม
ค่ะ
อืม
อืม
กับเทคนิคการเอาก้างออกอ่ะตรงนี้ได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านเลยนะครับอ่า
ไม่ได้หลงเหลือความกลัวเลยเอาตั้งแต่แรกคือแล่ให้
ใช่
เออ
เห็นเลย
อ่า
แล้วมีแหนบด้วย <laughs> ที่สำคัญคือมีแหนบด้วยมีเครื่องมือมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้สัมผัสแบบนั้น
อ่า
ใช่
โหแล้วก็เป็นลูกค้าเชฟคนแรกเลยมั้งเนี่ย
เป็นเทคนิค
ครับ
ที่ได้
เป็นเทคนิค
อ่า
สัมผัส
อ๋อจริงด้วยตายแล้วรู้สึกพิเศษขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
<laughs> ได้ อ่า อ่ะข้อนี้ก็ผ่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปข้อสุดท้ายดีกว่าพี่หนูแหม่มอยากให้เสิร์ฟสไตล์
ผ่านค่ะ
The Big Kitchen และเชฟเอียนของผมก็เอาชื่อเสียงรายการมาแขวนไว้ด้วย
อืม
พี่หนูแหม่ม
เป็นบุญปากของอีช้อยแล้วแต่รู้สึกว่าแบบพอมาอย่างนี้นะผ่านเลยค่ะ
อ่ะ อ้า ว รอดไปจนได้โอ้โห
ไม่อายใคร The Big Chick The Big Kitchen
นะ
The Big Chicken
ทำได้ The Big The Big Kitchen
อ่า
มันสุดยอดมากเลยค่ะ
โอ้นะ
โอ้โหพี่แซค
เออ
นั่นเลยครับโอ้บรรยายถ้าเราลุ้นเลย
โอ้เหงื่อแตก
ครับ
พูดแทนคนใต้หน่อยได้ไหมพี่
ค่ะ
นี่
หนูแหม่มได้ทานอาหารแบบนี้เป็นไงครับ
หนูหนูหมายว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งนะคะ
อ่า
อ่า
ที่ที่สามารถที่จะเราจะปรับภาพที่เราเคยรับประทานมันเป็นภาพของ ของรากเหง้า
อ่า
อ่าแต่แต่รูปร่างที่มาใหม่มัน modern
อืมใช่ไง อืม
อ่า
มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกันได้แต่รสชาติยังเป็นรากเหง้า
อืม
อ่
อื
ของใต้
ม
าอ่า
จริงๆใช่สบายใจได้
อ่านี่คือบทสรุปนะครับของเมนูจานเดียวบนโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นตรงนี้
ค่ะ
พี่หนูแหม่มรับประกันว่ามันคือรากเหง้า
อืม
คั่วกลิ้งอาหารใต้ยังมีอยู่อ่าวันนี้ขอบคุณพี่หนูแหม่มนะครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะเชฟค่ะขอบคุณ
ขอับคุณที่มาร่วม
บขอบคุณมากครับ
ค่ะ
รายการขอบคุณเรื่อง
เป็นบุญปาก
ขอบคุณเรื่องราวของพี่หนูแหม่ม
อืม ครับ
ยินดีค่ะ
นะครับ ก็ถ้าไม่มีพี่หนูแหม่มเราก็คงไม่เห็นหน้าตาอาหารจานนี้ใช่ไหมครับเชฟ
อืม ใช่ครับผม
เพราะมันไม่มีจานเดียวในโลก
นะและนี่คือความสุขความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในครัว
<laughs>
The Big Kitchen กับอาหารจานเดียวบนโลกใบนี้ในครัวตอนนี้นะครับเรามาตามมาต่อในวันเสาร์หน้า เก้าโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วเขาหรือเธอจะมีเมนูอะไรให้เชฟเอ็นผมรังสรรค์นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หนุ่มแหม่มลุย
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่เห็นเมนูของพี่หนูแหม่มแล้วอยากจะสนใจในเรื่องเมนูอื่นๆก็สามารถติดตามและ Subscribe ได้ในสถานีรักโลกค่ะ